ผู้ที่มีเกียรติทุกคนและนักเรียนทุกคน สมควรที่จะฟังให้เข้าใจ มันเป็นเรื่องที่สำคัญหลายเรื่องที่จะต้องบอกและชี้แจงให้รู้ให้ทราบณบัดนี้ หัวข้อธรรมบรรยาย เรื่องคนดีตอบแทนคุณแผ่นดิน อาตมาภาพพระครูดอกเตอร์สุนทรคุณธาดา เจ้าวาดวัดเจดีย์หอย ตำบลบ่อเงิน อำเภอลาดหลุมแก้ว จังหวัดปทุมธานี วันนี้อาตมาภาพต้องขอขอบคุณทางมูลนิธิ เพื่อสังคมไทยที่ได้กราบนมัสการนิมนต์มาให้ข้อคิดเพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิต แก่ญาติโยมทั้งหลาย วันนี้ขอให้ญาติโยมทุกคนทุกท่าน จงตั้งใจฟังว่า ชีวิตของเราเกิดมานั้น เกิดมาไม่ได้อะไรมาตายไปก็ไม่ได้อะไรไป ความดีไม่มีขาย ต้องหาเอาและทำเอา ฉะนั้นอยากจะให้ญาติโยมทุกคนเด็กนักเรียนทุกคนได้รับทราบว่า การที่เกิดมาเป็นคนนั้นต้องมีบุญเป็นพื้นฐาน ถ้าไม่มีบุญแล้วจะเกิดมาเป็นมนุษย์หรือเกิดมาเป็นคนนั้นแสนจะยากลำบาก โดยมากก็ไม่สามารถที่จะเรียกร้องว่าเราจะเกิดมาเป็นอะไร แต่การที่เกิดมาเป็นคนนั้นต้องสร้างบุญกุศลไว้เมื่ออดีตชาติ ต้องทำบุญต้องรักษาศีลและต้องสร้างคุณงามความดีมาเป็นระยะยาวนาน เป็นพื้นฐาน แล้วเกิดมาชาตินี้ก็สร้างสมบุญกุศลต่อยอดให้มันมีคุณภาพและมีประโยชน์กับสิ่งที่เรากระทำสืบต่อไป ฉะนั้นวันนี้อยากจะให้ญาติโยมทุกท่านนักเรียนทุกคน ให้รู้จักบุญคุณและพระคุณ ขึ้นชื่อว่าบุญคุณนั้นผู้ที่มีบุญคุณกับเรา ผู้ที่มีพระคุณนั้นคือผู้ที่ได้ช่วยเหลือเรา ผู้ที่อุปการะคุณนั้น ผู้ที่รับภาระรับผิดชอบ ได้เลี้ยงเรามา ช่วยเหลือเรามา แล้วก็รับผิดชอบทุกสิ่งทุกอย่างให้เรามา ฉะนั้นอาตมาอยากจะถามญาติโยม ที่ได้เดินทางมาวันนี้ ตั้งแต่ชีวิตของเราเกิดมาตั้งแต่เด็ก จนยันโตนะใครเป็นคนเลี้ยงเรามา เราก็จะตอบทันทีว่า พ่อ เลี้ยงมาแม่เลี้ยงมาย่าเลี้ยงมายายเลี้ยงมา พูดที่จริงแล้วผิดนะฮะ วันนี้ตอบเลยว่าผิด ฉะนั้นคนที่เลี้ยงเรามานั้น วัวและควาย วัวควายทำไร่ไถนาให้เรามีข้าวกินมีเงินใช้มาเป็นร้อยปีพันปี และเราได้ทานนมวัวนมควายมาตั้งแต่ปู่ย่าตายายเป็นร้อยปีพันปี วัวควายทำไร่ไถนามีเงินใช้มีข้าวกิน ฉะนั้นวัวควายเป็นพ่อแม่ของเรา และเราเนี่ยยังเนรคุณพ่อแม่เราเรายังทานเนื้อวัวเนื้อควายอีก อยากจะถามว่า วัวควายมีพระคุณกับเราเป็นพ่อแม่ของเราแล้วเรายังเนรคุณ ยังกินเนื้อวัวเนื้อควายหรือทานเนื้อวัวเนื้อควายนั้น มันเป็นการเนรคุณ การที่เนรคุณนั้นเราจะไม่มีชีวิตหมายความว่าไม่มีความสุข ทั้งชีวิต ฉะนั้นเราต้องรู้จักคุณค่าว่า พ่อแม่นั้นเป็นผู้เกิดเกล้า ให้เราเนี่ยเกิดมาแต่เป็นผู้ดูแลรับผิดชอบแต่คนที่เลี้ยงเรามาจริงๆนั้นวัวและควายให้รู้จักคุณค่าและรู้จักพระคุณของวัวควายตั้งแต่นี้เป็นต้นไปว่า เป็น ผู้ที่รับภาระรับผิดชอบ ในแผ่นดินนี้ฉะนั้นเราไม่สมควรที่จะลืมพระคุณอย่างยิ่ง ข้อที่สองให้รู้จักพระคุณของพ่อแม่เป็นผู้เกิดเกล้า เป็นผู้ ทำให้เราเกิดมา เราต้องรู้จักพระคุณของพ่อแม่ว่าถ้าไม่มีพ่อแม่จะมีเราวันนี้ไหม สามให้รู้จักครูบาอาจารย์ ศิษย์ต้องมีครูหมู่ต้องมีมันครูบาอาจารย์นั้นคือให้ความคิดให้ความรู้ให้ความสามารถ ฉะนั้นคุณค่า ของวัวควายพ่อแม่ครูบาอาจารย์ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลก สาม ตั้งบัดนี้เป็นต้นไปขอให้เข้าใจว่า ประเทศไทยนั้นอยู่ที่ไหนของประเทศไทย ประเทศไทยนั้นอยู่ในแผ่นดินสยามแผ่นดินสยามเนี่ยคือประเทศไทย ผู้ที่ดูแลประเทศไทยคือสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และวงศานุวงศ์ พร้อมด้วยพระราชินีและวงศานุวงศ์ได้เป็นผู้รับผิดชอบถ้าไม่มีพระเจ้าอยู่หัวจะมีแผ่นดินนี้ไหมฉะนั้นเราจะต้อง รู้จักคุณ ของวัวควายรู้จักคุณของพ่อแม่รู้จักคุณของครูบาอาจารย์รู้จักพระคุณของแผ่นดินนี้คือสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระราชินีและวงศานุวงศ์ ฉะนั้นถ้ารู้จักพระคุณแล้ว เราจะมีความสุขอย่างยิ่ง สีเลนะสุขติงยันติ ศีลทำให้คนเนี่ยสวยและรวย สีเลนะโภคสัมปทา ศีลทำให้ทุกคนในโลกนี้มีโภคทรัพย์ถ้าเราได้รักษาศีล สีเลนะสุขติงยันติตัสมาสีลังวิโสทะเย ศีลทำให้คนเนี่ยมี ศีลทำให้คนเนี่ยสวยและมีความสุข ศีลทำให้คนมีโภคทรัพย์ ศีลทำให้คนพบกับสวรรค์นิพพานในที่สุดฉะนั้นทุกคน อยากจะให้มีความสุขที่สุดในโลกต้องรักษาศีลห้า ให้ครบถ้วน ฉะนั้นการที่รักษาศีลห้าเนี่ย มันไม่ สร้างเวรสร้างกรรมไม่ทำบาป และละเว้น การกระทำในสิ่งที่ชั่วทั้งสิ้น ฉะนั้นศีลห้าเนี่ยทำให้ทุกคนมีความสุขตั้งแต่เกิดมา แล้วก็ดับชีพ ฉะนั้นญาติโยมทั้งทั้งหลายจะทำอะไรไม่รู้จักคุณค่า ผู้ที่มีบุญคุณ ผู้ที่มีอุปการะคุณ แล้วเราจะมีความสุข อย่างไรในโลกนี้ นกไม่รู้จักคุณของฟ้า ปลาไม่รู้จักคุณของน้ำคนไม่รู้จักคุณของคน มันจะเป็นคนต่อไปได้อย่างไร นกเนี่ยบินอยู่บนฟ้า มันคิดว่าฟ้าของมันมันก็ขี่รถฟ้าทุกวัน ปลาเนี่ยแหวกว่ายอยู่ในน้ำอย่างสนุกสนานก็คิดว่าน้ำเนี่ยของมัน มันก็ขี่รถน้ำทุกวันเพราะไม่รู้จักคุณ ฉะนั้นคนทุกคน หมายความว่า วัวควายมีพระคุณกับเรา พ่อแม่มีพระคุณกับเราครูบาอาจารย์มีพระคุณกับเราเราจะต้องเข้าใจ ว่าผู้ที่มีบุญคุณนั้นยิ่งใหญ่ที่สุด ฉะนั้น คุณพ่อคุณแม่ของนักเรียนทุกคนนั้นมีความประสงค์ขอสองข้อ อยากจะให้นักเรียนทุกคนจงปฏิบัติและเชื่อฟังดังนี้ คุณพ่อคุณแม่ อยากจะให้ลูกๆทุกคน ที่เข้าใจพ่อแม่หนึ่ง ลูกทุกคน เด็กนักเรียนทุกคนที่รักพ่อรักแม่ขอปฏิบัติสองข้อ ข้อที่หนึ่งถ้ารักพ่อรักแม่ขอให้ตั้งใจเรียนหนังสือให้จบ อย่าเกเรตั้งใจเรียนให้จบข้อที่หนึ่ง ข้อที่สองถ้ารักพ่อรักแม่ เรียนจบ โตแล้วมีงานทำพ่อแม่ต้องการสองอย่างนี้อยากจะให้นักเรียนทุกคนจงปฏิบัติ ลองดูว่าทุกสิ่งทุกอย่างพ่อแม่จะมีความสุขที่สุด ถ้าเด็กนักเรียนทุกคนเชื่อฟังพ่อแม่ขอปฏิบัติตามสองข้อนี้ ฉะนั้นตั้งบัดนี้เป็นต้นไปขอญาติโยมทั้งหลาย ทำดีก็ได้ดีทำทำชั่วก็ได้ชั่ว อยู่ที่การกระทำทำแล้วมีความสุข ก็น่าจะทำให้ดีที่สุด การที่เป็นคนดีในสังคมนี้ต้องมีผลงาน ถ้าไม่มีผลงานแล้วจะเรียกคนดีไม่ได้ นะฮะรวยแล้วเป็นคนดีไหม สวยแล้วเป็นคนดีไหมรูปหล่อแล้วเป็นคนดีไหมไม่ใช่เลยการที่เป็นคนดีในสังคมคือต้องมีผลงาน หนึ่ง เป็นผู้ กตัญญูกตเวที รู้จักบุญคุณของพ่อแม่ครูบาอาจารย์หรือผู้ที่มีอุปการะคุณรู้จักบุญคุณของ ผู้ที่อุปการะเรามา และรู้จักผู้หลักผู้ใหญ่รู้จักกาลเทศะ รู้จักสูงรู้จักต่ำรู้จักยาวรู้จักสั้นรู้จักพอดี รู้จักกาลเทศะ สมควรที่จะ พูดจาอ่อนน้อมถ่อมตัว และสมควรที่จะทำหน้าที่ขอบคุณครับสวัสดีครับขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะขอบคุณนะคะ สวัสดีนะครับขอบคุณครับ ขอบขอบขอบคุณค่ะ คือการที่พูดจาภาษาไทยนั้น มันจะทำให้นิ่มนวลรู้จักหน้าที่ว่าเราสมควรที่จะพูดในการเวลา ที่เหมาะสมและคู่ควร ฉะนั้นเราเป็นผู้น้อยก็ต้องรู้จักกาลเทศะ ว่าสมควรที่จะอยู่แบบไหนจะทำอย่างไรเราเป็นคนเราพูดเหมือนคนหรือเปล่า เราคิดเหมือนคนทำเหมือนคนไหมการที่เป็นคนนั้น ก็ต้องรู้จักกาลเทศะว่าเราคือใครมาจากไหนเราเป็นผู้น้อย เราก็ต้อง สมควรที่จะนอบน้อมผู้ใหญ่ ว่าเขาเป็นผู้หลักผู้ใหญ่เราต้องรู้จักกาลเกกาลเทศะ ฉะนั้นฐานะที่เราเป็นคนนั้น มีหน้าที่ที่จะต้องทำ หนึ่งสั่งแล้วทำ ทำแล้วรับผิดชอบ ทำอะไรปรึกษา การที่สั่งแล้วต้องทำ ทำแล้วรับผิดชอบ จะทำอะไรต้องปรึกษาผู้หลักผู้ใหญ่ ฐานะที่มี เรามีผู้บังคับบัญชา นะเราก็ต้องปรึกษาว่าเราจะรื้อจะถอน จะยก นะฮะหรือจะย้ายสิ่งหนึ่งประการใดเราก็ต้องปรึกษาเพื่อก่อนไม่ได้ทำอะไรโดยภาระ ด้วยความคิดของตนเองไม่ได้เพราะเรามีผู้ใหญ่อยู่ ฉะนั้นหน้าที่ที่เราจะต้องทำนั้นสำคัญที่สุด หนึ่ง ห้ามห้าข้อ ข้อที่หนึ่ง ไม่รู้ไม่ได้ไม่ทราบไม่มีลืมทำงานไม่ได้เป็นผู้นำไม่ได้เป็นครูบาอาจารย์คนไม่ได้ นะฮะจำไว้ให้ดีนะฮะห้าข้อ ไม่รู้ถามอะไรก็ไม่รู้ ไม่ได้ไม่มีไม่ทราบลืมเสียหายหมด ฉะนั้นการที่ทำงานนั้นยิ่งใหญ่ที่สุด พ่อแม่สอนมาครูบาอาจารย์สอนมาให้รับผิดชอบ ทำอะไรก็ต้องรับผิดชอบมันยิ่งใหญ่ที่สุดในหน้าที่นั้นๆฉะนั้นเราต้องเข้าใจว่าการเป็นอยู่ทุกวันนี้ เราต้องเข้าใจว่า เราอยู่กันเหมือนพี่น้องกัน ถ้าเราอยู่กัน แบบ บังคับดุด่าว่า ก็เราก็จะเครียดฉะนั้นการที่เราอยู่กันเหมือนพี่เหมือนน้องเราต้องเข้าใจว่า ผู้ใหญ่เขาได้บอกอะไร ผู้บังคับบัญชาได้สอนอะไร สิ่งที่ยิ่งใหญ่ที่สุด การทำอะไรก็สุดแท้ งานทุกอย่างต้องรับผิดชอบ งานทุกอย่างต้องรับรู้รับภาระ เมื่อผู้หลักผู้ใหญ่สั่งแล้ว ก็สมควรที่จะทำหน้าที่นั้นๆให้สำเร็จลุล่วงไปด้วยดี และสิ่งสำคัญต่อไป เราจะทำอะไรก็สุดแท้ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกให้ตั้งสติ จะได้มีสมาธิเมื่อมีสมาธิเราจะได้เกิดปัญญา คิดออกบอกได้คิดก่อนทำคิดก่อนพูด ฉะนั้น เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ เป็นเจ้าเป็นนายเป็นพ่อแม่คนเป็นครูบาอาจารย์คน ไม่ตั้งสติแล้วเป็นผู้นำที่ดีได้ไหม ไม่มีสมาธิและจะทำงานต่อไปได้ยังไง และ ไม่ใช้ปัญญาแล้วจะคิดออกบอกได้อย่างไรฉะนั้นทำอะไรก็สุดท้ายหนึ่งให้ตั้งสติ สองมีสมาธิสามใช้ปัญญา คิดแล้วพูดคิดแล้วทำ คนเราเกิดมาเลือกที่เกิด ไม่ได้ แต่เลือกที่จะทำความดีได้ฉะนั้นเราเกิดมาทั้งชีวิตพ่อแม่แนะนำสั่งสอนมาเราก็ต้องจดจำเพราะพ่อแม่นั้น ไม่ใช่สอนตลอดชีวิตสอนเบื้องต้นและเราก็สมควรจะเรียนรู้หมายความสมควรจะเรียนรู้และปฏิบัติเองพ่อแม่จะส่งครึ่งทาง ส่งอยุธยาถึงกรุงเทพถ้าจะไปเลยจากกรุงเทพไปก็ต้องคิดเองว่าเราจะไปแบบไหนจะไปยังไงไปแล้วจะกลับถูกไหมและจะไปรถ หมายความว่า คันไหนเราต้องรู้เรียนรู้เองเพราะแม่เขาไม่ส่งตลอดทางฉะนั้นฐานะที่เราเป็นมนุษย์เป็นคนเป็นบุญกุศลที่สุดแล้ว ฉะนั้นเราคิดว่าเราลำบาก แต่คนที่ลำบากกว่าเราเนี่ยยังมีมากมายเหลือเกินเราว่าเราจนเราว่าเราลำบากยังมีบ้านอยู่ยังมีรถขี่ยังมีเงินใช้ยังมีข้าวกินแต่คนที่ลำบากอยู่ที่ใต้พระรามหกซ้ายมือสามคน นอนอ้าปากแมงวันตอมปาก ตัวมอมแมมผมยาวเสื้อผ้าก็ไม่มีจะกินข้าวก็แสนจะลำบากต้องไปหาตามถังขยะต้องไปหาองุ่นต้องไปหาแตงโมกิน นั้นคนที่ลำบากกว่าเราอยู่ที่สถานีหัวลำโพงมีอยู่แปดคน ขอให้ไปศึกษาเรียนรู้เสื้อผ้าไม่มีผมยาวตัวมอมแมม นอนอยู่ข้างโคนต้นไม้ หน้าสถานีหัวลำโพงฉะนั้น ขอญาติโยมทุกท่านและนักเรียนทุกคนตั้งแต่นี้เป็นต้นไป ขอให้รู้จักด้วยว่าชีวิตคนเราเกิดมานั้น หมายความลำบากที่สุดถ้าเราได้พบแล้วจะทำให้เราได้รู้คุณค่าหนึ่งเคยจน ความจนเนี่ยมันทรมานที่สุดเคยจนไหมถ้าไม่เคยจนลองจนดูแล้วจะมีความรู้สึกนึกคิดที่ดีว่าโอ้ จนเนี่ย มันลำบากนะ เคยอดไหม เคยลำบากไหม เคยจนเคยอดเคยลำบากฉะนั้นจะทำอะไรก็สุดท้ายเมื่อเราโตขึ้นมาแล้วเนี่ยต้องอุตสาหะมานะเรียนรู้ ที่จะสร้างคุณงามความดี สมควรที่จะ รับรู้รับทราบว่า พระท่านสอนว่าทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วมันอยู่ที่การกระทำ พุทธเจ้าได้ตรัสไว้ว่าคำสอนของพุทธเจ้านั้น ฟังง่ายฟังรู้เรื่องเข้าใจง่ายแต่ปฏิบัติยาก เพราะอะไรเพราะคนทุกคนนั้นไม่รักษาศีล ไม่เชื่อศีลไม่เข้าใจว่าศีลห้า นะปานาแปลว่าอะไรอทินนาแปลว่าอะไร กาเมแปลว่าอะไรมุสาแปลว่าอะไร สุราเมรยะแปลว่าอะไรเป็นข้อข้อ นะหมายความไม่ใช่หลอกเด็กไม่ได้หลอกโยมเพราะศีลนั้น หมายความว่าเป็นอาวุธที่จะป้องกัน ปัญหาที่จะเกิดขึ้นด้วยการกระทำถ้าเราผิดศีลแล้วทุกข้อ รับรองว่าไม่มีความสุขมีแต่ปัญหาตลอดชีวิตฉะนั้นศีลนั้น จะเป็นผู้ที่ชี้ นะฮะชี้ช่องทางให้ทุกคน อยู่ในระเบียบวินัยอยู่ในขอบเขต เราก็อยู่ในหน้าที่ที่สมควรที่จะอยู่ สมควรอยู่ก็สมควรอยู่สมควรที่ไม่อยู่ก็อยู่ไม่ได้เพราะมันมีขอบเขตที่จะบังคับเราอยู่ ฉะนั้นวันนี้อาตมาภาพ จะขอ ชี้แจงให้ญาติโยมทุกคนทุกท่านว่าได้ทราบ คนเราเกิดมานั้นถ้าทำความดีไม่ได้ก็สมควรที่จะ อยู่เฉยๆอย่าทำความชั่ว ถ้าเราละความชั่วทำแต่ความดีความสุขของเรา หมายความจะได้รับทั้งภพนี้และภพหน้า ฉะนั้นใครจะรู้ตัวเราก็รู้แน่นอนว่าเราเป็นผู้กระทำเราทำความดีก็มีความสุขเราเราทำความชั่วเราก็มีความทุกข์ฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างเรา สมควรที่จะเข้าใจตัวของเราเองฉะนั้นสิ่งที่สำคัญฐานะที่เราเกิดมาเมืองพุทธ ก็จะต้องมีอะไรที่ยึดเหนี่ยวนะฮะไม่ยึดไม่เหนี่ยวมันก็จะ ทำให้เราเนี่ย เซหรือหกล้มได้ฉะนั้นทำอะไร อย่า เนรคุณพ่อแม่อย่าเนรคุณผู้ที่มีอุปการะอุปการะคุณอย่าเนรคุณแผ่นดินนี้ฉะนั้นเรามาวันนี้ก็มารับรางวัลนะฮะรางวัลที่จะมอบให้นั้นเป็นรางวัลที่สูงส่งที่สุดเราจะได้รับวันนี้ฉะนั้นการที่เราเนรคุณจะทำให้เราเนี่ยหมายความได้รับผล หมายความอันใหญ่หลวงที่จะทำให้เรานั้นหมายความมีความทุกข์ได้เป็นหนี้บุญคุณขอชดใช้แค้นต้องชำระ แพ้เข้าโรงพยาบาลไว้ชิระชนะเข้าบังฝัง มันจะทำให้เราเนี่ยได้รับร้อยเปอร์เซ็นต์ในการกระทำของเราถ้าเราเนรคุณแผ่นดินนี้ และเราจะอยู่แผ่นดินนี้ต่อไปได้อย่างไร จะไม่มีความสุขแน่นอนฉะนั้นตั้งบัดนี้เป็นต้นไป รางวัลที่ญาติโยมหรือนักเรียนจะได้รับวันนี้ เป็นสิ่งที่คุ้มค่าเพราะเราเกิดมาศาสนาพุทธ เราต้องไหว้พระเราต้องรักษาศีลเราต้องทำบุญเราต้องให้ทานฉะนั้นวันนี้ญาติโยมทุกท่านสมควรที่อยู่ในศีลในธรรมบุญต้องรีบทำกรรมอย่าสร้างทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วอยู่ที่การกระทำสวยอย่างเดียวไม่พอต้องฉลาดด้วยสวยด้วยโง่ด้วยให้มันขี้เหร่ไปตลอดชาติไม่เรียนจะรู้ไหม ไม่ดูจะเห็นไหมไม่ทำจะเป็นไหมเล็กไม่เป็นมันจะโตได้ไง จนไม่เป็นแล้วมันจะรวยได้ยังไง ฉะนั้นตั้งบัดนี้เป็นต้นไป ไม่หยุดไม่ถึงพระ ไม่ละไม่ถึงนิพพานละบาปละเปิดนรกปิดสวรรค์เปิดถ้าเราทำความดีสวรรค์ก็เปิดรับถ้าเราความทำความชั่วนรกก็ สวรรค์ก็ปิดนรกก็รับเราฉะนั้นนรกกับนรกไม่เหมือนกันคือนรกนั้นเราจะต้องไปรับ เวรกรรมภพภูมิข้างหน้านรกนั้นคือเราถามได้แต่นรกนั้นถามไม่ได้ฉะนั้นจะทำอะไรตั้งวันนี้เป็นต้นไปขอให้เกรงกลัวที่สุดเกี่ยวกับเวรกรรมบาปกรรมไม่เชื่อก็ไม่เป็นไรแต่อย่าลบหลู่ฉะนั้นใครโดนใครก็รู้ดังนั้นญาติโยมทั้งหลายเงินทองที่ได้มา สมควรที่จะเข้าใจชีวิตที่เหลืออยู่สมควรที่จะทำบุญสุนทาน สมควรที่จะเป็นผู้ให้ถ้าถ้าเราไม่ให้แล้วใคร หมายความจะให้เราพุทธเจ้าบอกเรายิ่งให้ก็หมายความเราก็ยิ่งได้ เรายิ่งให้มันก็ยิ่งมาฉะนั้นตั้งบัดนี้เป็นต้นไปผู้หลักผู้ใหญ่ และญาติโยมผู้ที่มีเกียรติทุกท่านทุกวันนี้เขามองสังคมของพระว่ารับอย่างเดียวไม่เคยให้ ฉะนั้นฐานะที่เราเป็นพระ เราต้องคืนความสุขให้แก่สังคมเราต้องคืนกำไรให้แก่สังคมหมายความว่า กินอย่างเดียวนะฮะกินแล้วต้องขี้กินแล้วไม่ขี้ก็ท้องแตกฉะนั้นจะทำอะไรก็สุดแท้เราเป็นผู้ให้เราก็จะต้องได้รับฉะนั้นเราไม่เคยให้แล้วใครจะให้เราการให้ของเรา หมายความมีความสุขอย่าง อย่างยิ่งการที่ทำบุญนั้นทำบุญให้พระการที่ให้ทานนั้นให้กับพระไม่ได้ต้องให้กับ คน คนทั่วๆไป นะฮะฉะนั้นการทำบุญทำบุญให้โยมไม่ได้ต้องทำให้พระการที่ให้ทานนั้นให้ทานกับพระไม่ได้ต้องให้ทานกับญาติโยมฉะนั้นเขาเรียกว่าทำบุญก็ต้องให้ทาน ทำบุญก็ทำบุญให้พระบริจาคทานก็คือให้คนทั่วๆไปวันนี้ได้ใช้เวลามาพอสมควรอาตมาภาพพระครูดอกเตอรสุนทรคุณธาดาเจ้าวาดวัดเจดีย์หอยตำบลบ่อเงิน อำเภอลาดหลุมแก้วจังหวัดปทุมธานี ขออนุโมทนา สาธุ กับผู้หลักผู้ใหญ่ และญาติโยมผู้ที่มีเกียรติทุกท่านและนักเรียนทุกคน ตั้งบัดนี้เป็นต้นไป ขอให้เชื่อฟังพ่อแม่ ขอให้เชื่อฟังครูบาอาจารย์ ขอให้เชื่อฟังผู้หลักผู้ใหญ่ที่ผ่านหนาวผ่านร้อนมายาวนานฉะนั้นตั้งบัดนี้เป็นต้นไปสั่งแล้วทำทำแล้วรับผิดชอบทำอะไรต้องปรึกษา แล้วชีวิตของเราจะมั่นคงที่สุดมาสัตสีเลนะสุขติงยันติสีเลนะโภคสัมปทาสีเลนะสุขติงยันติตัสมาสีลังวิโสทะเยศีลทำให้คนมีความสุขกระทั่งที่มีชีวิตอยู่และดับขันฉะนั้นวันนี้อาตมาภาพขออนุโมทนาสาธุขอเจริญพร ถึงญาติโยมทุกท่านผู้ที่มีเกียรติทุกคนและนักเรียนทุกคนตั้งบัดนี้เป็นต้นไปก็สมควรที่จะทำหน้าที่ที่เราจะต้องทำอยู่ตลอดเวลาทุกวันให้ดีที่สุดจนชีวิตจะหาไม่อาตมาภาพได้บรรยายมาก็ขอยุติลงคงเพียงเท่านี้ฉะนั้นขอญาติโยมทุกคนทุกท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญทั้งภพนี้และภพหน้าตลอดกาลและนานเทอญขอเจริญพร
สาธุ สาธุ สาธุ